3 สิ่งที่ขัดขวางความสำเร็จของคุณ 1. ความเชื่อที่จำกัด ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มีความสามารถ วันนี้มันไม่มีใครเก่งมาก่อนหรอก มันไม่มีใครมีความสามารถหรือมีทักษะในเรื่องนั้นมาก่อน เพียงแค่วันนี้ ถ้าคุณอยากจะก้าวข้ามข้อจำกัดความเชื่อของคุณ ให้คุณลงมือทำ เมื่อคุณลงมือทำเดี๋ยวคุณก็จะเก่งขึ้น วันนี้ที่คุณทำไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ เป็นเพราะว่าคุณยังทำมันไม่มากพอ เมื่อคุณทำมันมากพอ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เก่ง คนที่เชี่ยวชาญ และประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นได้ และที่สำคัญคุณต้องเปลี่ยนความเชื่อของคุณว่าคุณสามารถทำได้ คุณประสบความสำเร็จกับเรื่องนั้นได้ 2. การผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ เดี๋ยววันหน้าค่อยทำ เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยทำ เมื่อไรที่คุณผัดวันประกันพรุ่ง มันจึงทำให้คุณไม่ได้ลงมือทำเพื่อจะทำให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จ เทคนิคที่จะใช้ในการแก้นิสัยผัดวันประกันพรุ่งของคุณ ให้ใช้เทคนิคกฎ 5 วินาที นับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วเริ่มต้นทำเลย เพราะถ้าคุณปล่อยให้นานกว่า 5 วินาที สมองของคุณจะหาเหตุผลหาข้ออ้าง ให้คุณไม่ได้ลงมือทำสักที ดังนั้นถ้าคุณอยากจะลงมือทำเรื่องอะไร ให้คุณนับ 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำในเรื่องนั้นเลย 3. กลัวความล้มเหลว วันนี้คุณเคยได้ยินไหม ไม่ลองก็ไม่รู้ ดังนั้นให้คุณลองทำไปเลย ให้คุณคิดว่าความล้มเหลวมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นทำให้คุณพัฒนาขึ้น ความล้มเหลวมันเป็นป้ายบอกทางให้คุณเปลี่ยนเข็มทิศ เปลี่ยนเส้นทางในการที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ดังนั้นอย่ากลัวความล้มเหลว ให้คุณลองทำก่อน ถ้าไม่ใช่ก็แค่เปลี่ยนเท่านั้นเอง อยากเรียนรู้วิธีการสร้างเงินบนออนไลน์ กด Follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ